ครับ สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่สี่ กันยานะสามทุ่ม เจ็ดนาทีอันนี้จะมาดูหุ้นกลุ่มยางนะครับอ่าอันนี้จะมาดูนะครับทางซ้ายเป็นรายสัปดาห์ทั้งสองอันนะอันนี้เป็นTOCOMนะทางซ้าย รายสัปดาห์อันนี้เป็นเปรียบเทียบกับศรีตรังแล้วกันเขาเขาเขาเป็นตัวหลัก ดูกราฟนะครับTOCOM เหมือนไหม ลองลองคิดดูผมว่าไม่เหมือนนะ คือเหมือนกันอาจจะไม่ถึงครึ่งอ่ะสามสี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองที่คล้ายๆตรงนี้เนี่ย มันมันคือมันไม่เหมือนเนี่ย รายสัปดาห์นะครับ ไม่เหมือนเลยอันนี้หลุดไปแล้วTOCOM หลุดห้าสิบวันอันนี้ยังไม่หลุดโอเคนะครับ ผมว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะอันนี้มาเปลี่ยนเป็นรายวัน อ่ารายวัน เออรายวันมีมีส่วนคล้ายนะแต่ก็ยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ คือมันไม่เหมือน น้ำมันอ่ะเออหรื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 อถ่านหินอะไรเงี้ยครับ มันก็ มันค่อนข้างจะล้อกันไปไปตามกันอันนี้อันนี้ก็เหมือนแต่มันก็ดีกว่ารายวีคนะ แต่รายสัปดาห์นี้ ไม่ไม่ค่อยจะเหมือนเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันก็จะมีติ่งอยู่เนี่ยคล้ายๆกันนะเนี่ยพอหลุดมันก็หลุดแต่เพียงแต่ว่า ศรีตรังไม่ค่อยมันไม่ค่อยขยื่นนะเห็นไหม TOCOM ลงต้องเรื่อยๆมันไม่ไม่ลงก็เป็นไปได้นะ อันนี้เราดูไว้นั่นละกัน มันไม่ได้มีผลอะไรกับเรามากอันนี้มาดูนะครับรายสัปดาห์ ของTOCOM ทางขวาเป็นรายสัปดาห์นะทางซ้ายเป็นรายวัน ดูนะครับรายสัปดาห์เนี่ยมันลงไปทำโลละ นิวโลมัน แต่ แต่ได้อาทิตย์ที่แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งมันก็กลับขึ้นมาได้นะโลมันอยู่ที่สองร้อยตอนนี้มันอยู่สองร้อยสิบขึ้นมาประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารายวันนะคุณดู มันก็ทำทำโลแล้วเห็นไหม แต่ชัดเจนเลย อาร์ เอส ไอ เนี่ย ปรับตัวขึ้นแล้วมันเหมือนมันจะเกิด convergence นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้มันก็เกิดละครั้งหนึ่งแต่มันเล็กๆเราไม่ค่อยมี นัยสำคัญเท่าไหร่แต่ตรงเนี้ย ชัวร์เลยครับแต่เกิดแต่มันอาจจะเกิดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ divergence นั่นหมายความว่าเกิดแล้วไอ้ convergence เกิดก็จะขึ้นเสมอนะ มันก็อาจจะไม่ให้ขึ้นก็ได้ก็ลงมาอยู่อย่างเงี้ย หรือเกิดครั้งสามครั้งสี่แต่ครั้งสี่ผมไม่ค่อยเห็นนะครั้งสามผมก็เห็นว่ามันมันมีมันก็จะกลับตัวอย่างรุนแรงครั้งสี่นะนะจะเธอทีนะ อันนี้ก็ดูไว้ว่าผมให้เขาคิดว่า มันน่าจะกลับตัวในวิชานี้น่าจะนะ อ่าคือครับคือมันอาจจะไม่ได้ขึ้นเลยกันนะถ้ามันเกิด divergence หรือ convergence เนี่ยอาจจะไม่ต้องรอเวลา confirm ถ้าสี่ครั้งนี่ผมว่าน่าจะชัวร์แหละมันน่าจะ กลับทิศถ้าเป็นแบบ convergence นะเหมือน divergence ก็เหมือนกันก็คืออยู่สูง ก็เตือนๆอย่างตอนนี้เซ็ตก็เกิดแล้วนะมันร้อยยี่สิบนาทีเกิด divergence แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากมาย ทีนี้มาดูนะเกิดแล้วเนี่ยเกิดละครั้งหนึ่งนะเราก็หวังว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไง เราก็รอดูอีกทีหนึ่งจริงๆนะผมอยากมันลงมาอีกทีหนึ่งลงมาสักสองร้อย อืมแล้วไอซ์ไอไม่ลงตามเนี่ยเนี่ยผมว่าน่าจะเสี่ยงซื้อหุ้นพวก STA อันนี้มาดู STA แล้วกัน เอายังไง ดูนะครับเอารายสัปดาห์ก่อนนะรายสัปดาห์โอเคนะ อ่าเนี่ยรายสัปดาห์ผมว่าโอเคนะยังยืนถึงห้าสิบวันได้แต่หลุด ไอ ห้าสิบมาละ ก็ไม่เป็นไร ก็อาจจะเป็นการพักฐานนะในแนวโน้มเนี่ยถ้าคุณมองนะดูกราฟถ้าคุณ คิดดูกราฟขาขึ้นดูยังไง บางคนก็บอกว่าจะดูมากกว่าห้าสิบเหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่คุณใช้อ่ะมันจะเป็นสองร้อยเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ผมใช้ห้าสิบบางคนใช้สี่สิบเก้า สามสิบแปด สามสิบเจ็ด ยี่สิบอะไรก็ใช้ไปเถอะ ขอมันยืนเหนือเลยแต่ถ้ายิ่งสั้นมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีไงยิ่งอย่างสมมติเส้นสิบสามวันสิบห้าวัน มันเหมาะกันเป็นมิตรอ่า เศษระยะกลางมันไม่ใช่ว่าจะ confirm ว่า มันจะขึ้นแต่ถ้าเป็นสองร้อยวันเนี่ยโอ้โหก็ก็ยาวเกินไปแต่คนก็ส่วนใหญ่ใช้สองร้อยวันนะผมว่ามันยาวผมใช้ห้าสิบ ผมว่าดูดีดูอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกราฟหน้าเนี่ยมันเริ่มที่นี่อยู่สามสิบเจ็ดยังไงก็ขึ้นนึกออกไหมครับ ดูแค่จุดเริ่มต้นที่คุณเห็นนะกับจุดปลายทาง ถ้าสมมติว่ามันเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เมื่อสิบเอ็ดธันวาเนี่ยสามสิบเจ็ดตอนนี้อยู่นี้ก็คือมันก็คือ sideway ก็คือไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆนะดูแต่จริงๆก็ ก็ วิธีดูก็แล้วแต่กันจะดูยังไงแต่ทุกคนก็คงดูเป็นนะว่ามันนี้มันเป็น มันขาขึ้นในใน week นะ ใน day เนี่ยถ้าจะดูจริงๆมันก็ยังขึ้นอยู่นะ เห็นไหมพอจุดเริ่มต้นยี่สิบแปดตอนนี้มันสามสิบเจ็ดตั้งสิบบาทนะเห็นว่ามันเขาเรียกมันพักฐานมันยังไม่ใช่ลงแน่นอนนะ แล้วมาดูนะครับ STA ถ้าคุณตี trend line เนี่ย มันอยู่ที่สามหกห้าสิบ มันไม่หลุดนะ มันโอเคนะครับมันเป็นจะเด้งแต่ผมอยากให้มันลงมาสักครั้งหนึ่งตรงเนี้ยอีกสักครั้งหนึ่งขึ้นไปก่อนแล้วลงมา เอาให้สามหกห้าสิบเนี่ย แล้วมัน ไอ เอส เอ็ม อยู่สูงเนี่ยมันจะ confirm ได้ว่า น่าจะกลับตัวแล้วนะ ทีนี้จะมาดูแล้วกันว่าคุณก็ตี trend line ก็ได้ ตี trend line เป๊ะเลยนะครับ ถ้าคุณจะเล่นจริงๆนะผมว่ายังเพิ่งยังไม่เล่นดีกว่า คุณตี trend line สองเส้นนะครับมันก็จะไม่อยู่ในกรอบเนี่ย ลองทะลุดีกว่ามัน นี่เขาเรียก trend line เส้นกดกดกดทับอยู่เนี่ย คือกดเหมือนกันก็คือถ้าคนใช้ trend line ก็บอกว่าตอนนี้มันเป็นแนวลงแนวขาลง อ่าใช่แต่ผมผมมองว่ามันเป็นการปรับฐานมากกว่า มันยังไม่ใช่ลงเต็มตัวไอ้นะถ้ามันทะลุนี้ไปคุณก็ให้เล่นโอเคนะอย่างนี้เขาพอเข้าใจได้นะ หรือมันจะทะลุยืนอยู่ห้าสิบวันห้าเส้นห้าสิบวันสักเป็นอาทิตย์เนี่ยยิ่งเจ๋งเลยนะยืนนิ่งๆไม่ต้องไปไหนอย่างเงี้ย แล้วก็แล้วเราใช้หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีในการตัดสินใจว่าจะเอายังไง นี่หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะก็ไม่ดีนะ อืมไม่ดี ก็คือลงมาแล้วเนี่ยได้เห็นไหม slope มันเริ่มเริ่มแล้วนะพอจาก slope มันอาจจะกลับตัวขึ้นเป็น positive เป็นบวกแต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นลบอยู่ ถ้าอาทิตย์หน้าตีขึ้นมาไม่ได้นะผมว่า ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ STA ก็โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะเล่น บางคนบอกว่าติดอยู่อะไรอ่ะสี่สิบเก้าเนี่ยอืมคงยอดพอนี้ไม่เปลี่ยน ก็ ยังดีกว่าผมว่าเล่นหุ้นที่มันชัวร์ดีกว่าตอนนี้มันยังไม่ชัวร์ อืม แล้ว volume มันก็ หายแห้งไปเลยนะไม่มีเลย ดูดิครับเหี่ยวๆไงไม่รู้เขารอเวลามาดูตัวนี้ จี ที แล้วกัน จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบสองวิดูไม่ได้นะก็ผมไปดูนั่นแทนแล้วกันสองชั่วโมงเลย วันก็เหมือนกันนะวันเนี่ย จี ที เนี่ยแตะโลสองครั้งนะ แล้วก็ ไอ เอส ไอ ขึ้น อืมก็ มันมันก็เกิดมันเหมือนมันจะเกิด convergence แต่เรายังชัวร์ไม่ได้ถ้ามันยังหลุดเส้นนี้ไปก็ ตัวใครตัวมันนะครับ เนี่ยสามหกบาทเนี่ยอืมวันจันทร์เราไม่รู้ไงมันจะเปิดยังไง น้ำมันมันก็ขึ้นนะมันก็ถ่านหินก็ขึ้น แต่น้ำมันก็ยังไม่ใช่ถ่านหินนะก็ดูดูดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็มาวิเคราะห์ถ่านหินนั่นกับไอ้เดินเรือเดินเรือต้องจะย่อแล้วมั้งเดินเรือไม่ได้ไม่ได้ดูมันนานแล้ว เนี่ย รายวันก็ไม่ดี คือเล่นหุ้นอยู่ตรงโลเนี่ยอยู่แถวแถวโลเนี่ยมันก็บางคนก็บอกเล่นหุ้นตรงแนวรับแต่แนวรับนี่มันช่างน่ากลัว หลุดไปนี่ ไม่รู้ถึงไหนนะครับอย่าดูวีเลยครับง่ายๆเนี่ยแนวรับอยู่ตรงเนี้ยโหหลุดไปอาจจะไปเจอกันตรงนี้สามสิบบาทเราจะปิดแก๊ป มันขึ้นมาตรงขึ้นมาจากเท่าไหร่ผมไม่รู้นะเอ่อ ไอ พี โอ เนี่ยต่ำสุดก็ สามสิบเอ็ดอย่างเงี้ย คือมันเสี่ยงไง ถ้ามันมันมีต่ำๆรอยรับอยู่เยอะๆเนี่ยมันก็ยังโอเคนะแต่อันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่รายสัปรายวันร้อยยี่สิบนาทีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็คือก็เฉยๆไปตอนนี้สองตัวนี้ก็ แล้วแต่นะจะเล่นก็เล่นแต่ถ้าเป็นผมผมไม่เอาผมรอได้อย่างเนี้ยโอ้ยตาย NER เห็นไหมดู เจ๋งเลยเพียงแต่ว่า เกิดไม่ได้เกิด divergence เนี่ยได้ไงไม่ได้มันเคลียร์ได้หมดเลยนะครับเกิดไปครั้งหนึ่ง แล้วก็เคลียร์ได้หมดเฮ้ยมันก็โอเคนะแต่หุ้นนี้ มันเล็กเกินไปที่จะเล่นหรือเปล่านะ แสดงว่ามันกำไรดีมั้งผมเดานะแต่เนี่ยสังเกตไหมมันลงมารอเราจะรออยู่ตรงนี้แล้ว ผมกลัวมันจะร่วงต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยแต่มันคงไม่หนักหรอกมันลงไม่เยอะเพราะว่าสัปดาห์มันค้ำอยู่นึกออกไหมฮะ สัปดาห์มันเป็นขาขึ้นจริงๆนะถ้าเล่นเล่น NER นะครับคุณรอในสัปดาห์นะ ถ้าเป็นไปได้มันลงมาที่ห้าสิบ อาร์ เอส ไอ เนี่ยหรือมันลงมาแตะที่เนี่ยจะสวยมากเลยที่หกบาท อันนี้น่าซื้อสวนนะถ้าถ้ามันลงมาจริงๆนะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันลงมาวันอาทิตย์เดียวลงหกบาทนะนี่ไม่เอานะครับแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแท่งเดียวนี่ นี่แต่สัปดาห์อาจจะเป็นสัก เดือนหนึ่งสี่แท่งเนี้ยลงมาสัปดาห์ละบาทบาทห้าสิบตังค์อะไรเงี้ยอย่างถ้ามันลงมาแล้ว อาร์ เอส ไอ มันมาแตะตรงเนี้ยห้าสิบผมว่าน่าจะลุ้นนะครับแต่เราใช้ดู อาร์ เอส ไอ แต่ห้าสิบในวีนะแต่เราใช้ตัดสินใจซื้อตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเป็นแค่ตัวดูว่าโอเคมันน่านะแต่ตัวที่ซื้อจริงๆก็ตัวนี้ เหมือนเราใช้หนึ่งร้อยยี่สิบกับรายวันเราใช้หนึ่งร้อยยี่สิบในการซื้อแต่รายวันเป็นตัวตัดสินใจว่าโอเคเทรนมันเป็นยังไงขึ้นหรือลงเราก็ทำตามนั้น กลยุทธ์ก็เป็นอย่างนี้ฮะ อันนี้เนอผมว่ามันยังดีถ้าจะเล่นนะ NER ผมว่า น่าเล่นกว่า คือเล่นเล่นของที่มันแพงดูมันมีราคาอย่างเงี้ยเนอมีราคาจริงนะ ถ้าคุณจะเล่นนะง่ายๆนะ ยืนถึงห้าสิบวันเนี่ยร้อยยี่สิบนาทีได้แล้วคุณก็ ลองดูแต่ถ้า cut loss ก็ต้อง cut นะครับนะ ผมว่าไม่ต้องเอาติ่งนั้นเอาติ่งนี้ มีสองจุดตรงนี้ต่ำสุดเจ็ดสี่ห้าเลยอ่ะโอ้แทบจะไม่ แทบจะ สิบห้าตังค์นี่มันน้อยไปวะเนี่ย หรือจะเอาให้ชัวร์ก็ตรงนี้แล้วกัน โอ้ติ่งนี้มันก็แล้วแต่คนแล้วกันเจ็ดบาทเนี่ยเจ็ดบาทสิบเนี่ย เออเอาจะ cut loss วันนั้นมัน ถูกกระแทกลงมา ยังดีกว่าอันนี้มาดู TRUB True ใช่ป่ะมา Drop ทุบอันนี้ไม่เคยเล่น ในสัปดาห์ก็ดูดีอยู่โอ้ยแต่เกิด เหมือนได้เกิด divergence นะเนี่ย ไม่ได้เกิดนะเพราะมันก็เกิดเหมือนกันนะแต่อันนี้อืม ไม่สวยเท่าถ้าจะเล่น NER ดีกว่า NER นะฮะ นี่ก็ อันนี้ก็แค่นี้แล้วกันอันนี้ก็ระวังไว้นะครับอันนี้TOCOM เนี่ย มันไม่ค่อยดีแล้วแหละ อืม แล้วรายสัปดาห์มันก็แย่แล้วมันไม่ใช่แย่มันถือว่ามันอยู่เป็นบัวใต้น้ำแล้วตอนนี้ครับ คุณก็ต้องระวังบัวใต้น้ำพวกนี้มันถ้ามันไม่กลับขึ้นไม่ได้ถ้าเห็นไหมคุณสังเกตไหมเล่นตรงเนี้ย มันมัน work กว่า ที่จะที่จะเล่นเพราะว่า อันนี้มันเป็นของลุงโฉลกนะฮะผมให้เครดิตลุงโฉลกคุณลองไปหาดูตรงนี้นะ ซี ดี ซี เวอร์ชันสามครับ วิธีการเนี่ยเนี่ยเขียวอันนี้ก็คือเนี่ย ของแกบอกว่าแกเขียว ซื้อเขียวขายแดงผมไม่ชอบสีเขียวผมชอบสีขาวผมก็เลยเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีขาวอันนี้มันเป็นสีเขียวอ่อนนะนี่เป็น P buy นะสำหรับผมเขียวคือ Pre buy แล้วก็ขาวคือซื้อแดงของแดงอ่ะใช่ครับคุณเอาแก ลองมาศึกษาดูมันมันมาจาก เอ็ม เอ ซี ดี ธรรมดาไม่มีอะไรน่าจะใช่นะผมไม่เคยได้ยินแกพูดแต่ผมคิดเอาเอง ว่ามันมาจาก เอ็ม เอ ซี ดี อันนี้ แกเป็นแบบ pure technical ไม่ต้องดูผลประกอบการไม่ต้องดูอะไรผมก็เป็นแบบ pure แต่ผมก็ถ้าผ่านตามาผมก็ดูนะแต่ผมไม่เคยไปขวนขวายที่จะดูว่า เอ่อ STA กำไรเท่าไหร่ พี อี เท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่ได้แคร์อะไรว่า พี อี เท่าไหร่แต่แต่คุณลุงฉลกแกระดับเซียน ผมคุณลองบอกชื่อไป NER แกไม่รู้จักหรอกพูดอะไร แต่แกดูได้ไงแกคือแกเป็น pure กราฟลองไปตามแกได้นะครับ อืม จริงๆฟังไว้มันก็ไม่เสียหลายเชื่อไม่เชื่อแต่แกเก่งอ่ะโอเควันนี้แค่นี้แล้วกันถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือกด subscribe โอเค ขอบคุณครับ